สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สายเพชรนะคะ อยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะวันนี้เลือกตัดนะคะ เสื้อผ้าไทยนะคะเสื้อผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคนคุณลูกค้าค่ะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นเส้นใหญ่คุณลูกค้าค่ะผืนนี้สีชมพูสวยหวานมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ทรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าอ่าสไตล์แบบว่าสวยใส่ไฮโซมากๆคุณลูกค้าขาแขนแขนใหญ่ใส่สบายมากๆนะคะ จะเป็นทรงแบบว่าปล่อยๆทรง free size ใส่ดีใส่สบาย ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่สวยๆแบบนี้ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้านะคะ ใส่รอบอก สี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ความยาวเสื้อ ยี่สิบสอง ความยาวแขน สิบแปด ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาเหมือนคุณพี่สายเพชรได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้น เรามีผ้าให้เลือกหลากหลายเฉดสีด้วยนะคะ แต่วันนี้คุณพี่ว่ารับนะคะ สีชมพูสวยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อย บาทค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อย บาท คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ นุ่มมีโปรโมชั่นสุดพิเศษมอบให้นะคะ เดือนนี้ทั้งเดือนเลยคุณลูกค้าคะ ตลอดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งตัดเสื้อ สั่งตัดผ้าถุงคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ นุ่มมีนะคะ เซตของฝากพรีเมียม เซตของฝากพรีเมียม เซตนี้สุดปังมากๆ คุณลูกค้าขาแถมให้เลย แถมให้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ เซตนี้มีอะไรบ้าง เซตนี้มีอะไรบ้าง คุณลูกค้าขานุ่มมีผ้าเช็ดมือค่ะ มีนะคะ มีถุงผ้า มีผ้าพันคอขาวม้า แล้วก็มีผ้าขาวม้าผืนใหญ่ๆ แถมให้ฟรีเลย คุณลูกค้าขายกเซตแบบนี้ให้เลย เซตของฝากสุดพรีเมียม จากร้านแม่มะลิผ้าไทย คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถแวะชมแวะช็อปได้เลย คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอของฝากจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา คุณลูกค้าคะกดติดตามกด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ แล้วเข้าดูเข้าชมได้เลยตอนนี้นะคะ รีวิวสินค้ามีให้ดูให้ชมนะคะ มากกว่าเกือบ หนึ่งหมื่น รีวิวแล้วนะ คุณลูกค้าขานี่ไงผ้าเช็ดมือนะคะ ถุงผ้าค่ะ เห็นไหมน่ารักไหมผลิตภัณฑ์สินค้าของฝากจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตลอดเดือนนะคะ ตลอดเดือนมกราคมนี้คุณลูกค้าขาติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสั่งตัดเสื้อสั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดกระโปรงคุณลูกค้าคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทละกัน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไป คุณลูกค้าจะได้รับเซ็ตของฝากหมดนี้เลยคุณลูกค้าขายกเซ็ตให้แบบนี้ตลอดเดือนมกราคมนี้คุณลูกค้าขาเทศกาลส่งความสุขเทศกาลปีใหม่ตลอดเดือนเลยคุณลูกค้าค่ะไม่ได้มีแค่วันนี้วันเดียว ไม่ได้มีแค่เมื่อวานวันที่หนึ่งใช่ไหมวันนี้ค่ะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ตลอดเดือนเลยคุณลูกค้าค่ะ ให้ตลอดเดือนนะคะ มกราคมนี้คุณลูกค้าค่ะแถมฟรีนะคะ ยกเซตแบบนี้เลย ขอเพียงแค่คุณลูกค้านะคะ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยว่าอยากตัดเสื้อ อยากตัดกระโปรง อยากตัดผ้าถุงเลือกผ้าได้เลยคุณลูกค้าค่ะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ตอนนี้ค่ะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ แจ้งแอดมินได้เลยนะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ ห้าร้อย บาท คุณลูกค้าคะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกๆออเดอร์ที่สั่งตัดเข้ามาเลยนะคะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยเนาะ ชอบสนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย นี่ไง คุณลูกค้าขา สำหรับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่เหมือนที่นุ่มบอกเนี่ยค่ะเรามีให้เลือกให้ช็อปหลากหลายเฉดสีนุ่มมีให้เลือกให้ช็อปหลากหลายเฉดสีมากๆเฉดนี้สีชมพูที่คุณพี่สายเพชรเลือกค่ะเฉดนี้สีชมพูที่คุณพี่สายเพชรเลือกนะคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็หวานมากๆคุณลูกค้าค่ะเรามาต่อกันที่สีเขียวค่ะอันนี้จะเป็นสีเขียวสดใสเนาะสีเขียวขาวค่ะสีเขียวสว่างสีเขียวสดใสสวยงามคุณลูกค้าค่ะเซตนี้จะเป็นสีเขียวเซตนี้จะเป็นสีเขียวถ้าเสื้อน่ะผ้ารุ่นนี้มันขนาดหน้าผ้าเนาะแปดสิบเซนยาวสองเมตรก็เลยต้องใช้สองผืนคุณลูกค้าขาราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทไม่ว่าจะตัดทรงอะไรก็ราคานี้นะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยค่ะผืนนี้จะเป็นสีเขียวนะคะที่มีความเข้มนะคะอันนี้ก็จะเป็นเขียวเข้มนะคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้ารับเซตนี้ก็บอกว่ารับนะคะผ้าขาวม้าที่เป็นสีเขียวเข้มละกันเนาะแล้วก็สั่งตัดเสื้อค่ะอยากได้ทรงไหนก็ขอรูปเพิ่มเติมได้หรือว่าอยากตัดทรงเดียวกับคุณพี่สายเพชรก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านตัดให้เพราะว่าของเราตัดเองอยู่แล้วค่ะเพราะว่าของเราตัดเองอยู่แล้วคุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะเซตนี้ค่ะจะเป็นสีแดงเข้มนะอันนี้ขออนุญาตเรียกสีแดงเข้มคุณลูกค้าขอเพราะเพราะว่ามันจะเป็นสีแดงดำสีแดงดำคั่นกันแล้วก็มีสีเหลืองเพิ่มเติมเข้ามาขออนุญาตเรียกว่าสีแดงเข้มแล้วกันคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถเลือกช็อปเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดหรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ตอนนี้ค่ะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะเดี๋ยวทางร้านนะคะก็จะได้นะคะนำผ้าเนาะเตรียมผ้าไว้ให้เลยแล้วนะแล้วก็ส่งรูปให้ดูด้วยเนาะบอกว่า อยากดูอยากชมเพิ่มเติมว่ามีทรงอะไรบ้างขอดูขอชมเพิ่มเติมได้เลยแจ้งแอดมินได้เลยคุณลูกค้าคะลายนี้สวยอะลายนี้จะเรียกว่าลายอะไรอะ <laughs> อันนี้ก็เป็นแดงสดใสแล้วกันขออนุญาตเรียกว่าสีแดงสดใสแล้วกันคุณลูกค้าขารับเฉดนี้ก็รับสีแดงสดใสคุณลูกค้าขาสวยมากๆเลยนะหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้ผ้าไปตัดเองอยากได้ผ้าไปตัดเองคุณลูกค้าคะนี่เลยสองผืนนี้สามร้อยบาทสองผืนนี้สามร้อยบาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มชอบสีไหนอยากเลือกอยากช็อปเพิ่มเติมคุณลูกค้าขาสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวส่งรูปให้เลือกนะคะว่ามีสีอะไรบ้างถ้าจะนำไปตัดเสื้อเนาะหรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญของฝากเราก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆลักษณะแบบนี้ให้เลยคุณลูกค้าคะสามผืนห้าร้อยค่ะ สามผืนห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มจะแพ็คแบบนี้ให้หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกรับนะคะเป็นเซตโปรโมชั่นค่ะเซตโปรโมชั่นหกผืนคุณลูกค้าคะหกผืนเก้าร้อยบาทหกผืนเก้าร้อยบาทแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มหกผืนเก้าร้อยบาทหกผืนเก้าร้อยบาทคุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดจ้าสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจะซื้อนะคะไปตัดเสื้อหรือว่าจะมอบเป็นของขวัญของฝากก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะก็จะแพ็คสวยๆแบบนี้ให้แหละค่ะคุณลูกค้าคะหรือว่านะคะคุณลูกค้านะคะบอกว่าอยากได้นะคะผ้าไปตัดเสื้อคุณลูกค้าสั่งซื้อเหมือนที่นุ่มบอกสั่งซื้อสองผืนนะจ๊ะสั่งซื้อสองผืนจะต้องใช้สองผืนค่ะถึงจะตัดเสื้อได้หนึ่งตัวคุณลูกค้าคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ซับน้ำดีมากๆซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญคือรีดง่าย ยิ่งรีดยิ่งนุ่ม คุณลูกค้าขายิ่งรีดยิ่งนุ่มสวยงามมากๆนะคะ คุณลูกค้าจ๋านี่เลยนะคะ มีแต่สีสวยๆใช่ไหมอันนี้สีอะไรลืมบอกเลย อันนี้ขอเรียกว่าเฉดเฉดสีน้ำตาลนะ อันนี้ขอเรียกว่าเฉดสีน้ำตาลละกันคุณลูกค้าชอบชอบเซตนี้ก็ capture หน้าจอไว้ หรือว่านะคะอ่าทักทักแชททักทักแชททักไลน์เข้ามาได้เลย ทักไลน์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มนะคะส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมคุณลูกค้าค่ะหรือว่าจะเป็นสีน้ำเงินนี้ดีน้ำเงินแดงนะอันนี้จะเป็นน้ำเงินแดงนะจ๊ะ เซตนี้จะเป็นน้ำเงินแดงค่ะเซตนี้จะเป็นน้ำเงินแดงถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะสีส้มสีส้มสวยๆสีส้มหวานๆเซตนี้เลยคุณลูกค้าค่ะสองชิ้นสามร้อยบาทหรือว่าจะเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะเซตนี้สีแดงค่ะเซตนี้สีแดงสวยสดใสมากๆเซตนี้สีแดงสวยสดใสมากๆอยากตัดทรงไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมด้วยคุณลูกค้าค่ะหรือว่าจะรับเป็นสีโอรสผืนนี้ค่ะสีนี้สีโอรสสวยงามค่ะผืนนี้สีโอรสสวยสวยหวานมากๆคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดวันนี้นะคะนุ่มก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่สายเพชรนะคุณพี่สายเพชรนะคะสั่งตัดเสื้อสวยๆทรงนี้ใส่สวยค่ะใส่สวยใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาสวมใส่กับกางเกงหรือว่ากระโปรงก็เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆรวมไปถึงของฝากสุดพรีเมียมเซตนี้มอบให้เลยจ้า